ชีวิตเราครับ การทำงานและใช้ชีวิต การเดินต่อไปของชีวิตเนี่ย เราเลือกได้ครับ ห้าข้อนี้นะครับ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าพวกเราเนี่ย ไปลองทำความเข้าใจ จากนั้นไปลองปรับใช้กับชีวิต ปรับใช้ในการเริ่มต้นเส้นทางใหม่ของชีวิต วันแรกๆไม่เท่าไหร่ครับ แต่การที่เราใช้มันใช้มันนะครับ แล้วทำได้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวัน ใส่ใจมันหน่อยนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านจะเห็นด้วยนะครับ อ่ะ ลองดูครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตอนนี้แหละนะครับ ที่เราอยู่กับความเป็นจริง แต่ไม่ได้เป็นทุกข์ อยู่กับสภาพจริงๆของชีวิตเรา แต่เราไม่จมไปกับความทุกข์ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ไปลองลงรายละเอียดดู ซึ่งการทำให้ครบทั้งห้าข้อเนี่ย มันจะส่งเสริมให้ลงรายละเอียดได้ทุกข้อนะครับ รวมถึงการย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ การดูว่าหลักของการเอ่ยลึก แล้วไปต่อเนี่ย เอ่ยลึกจัดการสร้างสรรค์ให้มันดีนะครับ การที่เรารู้ว่าดีจากแก่น แก่นดีจริง การกลายเป็นคนที่มีของดีนะครับ การที่เรารู้ว่าเราอยู่ในสังคมเราต้องสร้างความกลมเกลียว มีระบบกลไกที่ดี เราเข้าใจหลักของการเคลียร์คลิกขัง มีทีมมีผังในการร่วมงานร่วมใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เข้าใจหลักของศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวง เข้าใจหลักในการตั้งศูนย์ตั้งแหล่งนะครับ ในบ้านเมืองเราหรือในชุมชนใดก็แล้วแต่เนี่ย ที่มีการพัฒนาคุณค่าพื้นฐาน มีการพัฒนาใช้งานต่อยอดคุณค่าเชิงลึก รวมถึงการที่เราเข้าใจว่าคนเราเมื่อมากระจ่างในเรื่องของวิทยาการจิตวิทยาศิลปะ ในเรื่องของจักระเครื่องมือกลไกชีวิตจะดีขึ้น นำมาประกอบกับห้าข้อที่ผมกำลังจะเอ่ยต่อไป แต่ข้อที่หนึ่งนี้สำคัญที่สุด เวลาที่เราจมอยู่กับความทุกข์ เวลาที่เราอยู่ในสภาพของความเป็นจริง แต่เราทุกข์อยู่อ่ะ บางทีทางเลือกของเรา การเดินต่อไปของเราเนี่ย อาจจะเป็นการเดินที่มันมันพลาดก็ได้ อันนี้สำคัญมากนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ให้ทำได้ในวันแรกนะครับ การย้อนกลับไปดูวิดีโอการที่คิดได้เองว่าทำยังไงล่ะ เราถึงจะอยู่ในสภาพความเป็นจริงได้โดยไม่เป็นทุกข์แบบดีๆนะ ไม่ใช่แบบที่ไม่ดีนะครับ อ่ะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ นี่ตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะทำให้เป็นตัวเลือกที่ชัดเจน เป็นตัวเลือกเดียวของตรงหน้าในตอนนี้ ตัวเลือกตอนนี้แหละ เป็นตัวเลือกกิจกรรมที่ดี เป็นกิจกรรมที่มีคุณภาพ ที่เราเลือกเอง เราเลือกเองเนี่ย เราเลือกจะเดินให้ดีเอง เราเลือกจะทำงานตอนนี้ให้ดีเอง เราเลือกที่จะเล่นเกมตอนนี้ให้ดีเอง ก็คือกิจกรรมที่เราเลือกเองในตอนนี้ เราเราเลือกมันให้ดีอ่ะ เราจะให้เป็นกิจกรรมที่ดีของเรานะครับ จากนั้นครับ การที่เราไปฉลาด และมีคุณภาพ ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ การที่เราเป็นผู้มีอารมณ์ดีๆที่มันมั่นคงมันไม่ต้องดีในวันแรกครับทั้งสามข้อข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน การที่เรา มาเริ่มกับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนะครับบ่อยๆ ทั้งห้าประการนี้ทำให้เกิดขึ้นบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเสริมกันได้เองไม่ต้องกังวลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกอาการสภาพของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ขอแค่เปิดใจว่าเราจะมากระจ่างและทำได้ดียิ่งขึ้น อารมณ์ความรู้สึกที่มั่นคงก็จะ มั่นคงและมีคุณภาพเราจะสั่งการใช้งานเราจะหยุดอารมณ์ อาการที่มันไม่ดีนะครับความรู้สึกที่มันไม่ดี ได้นะครับได้เก่งขึ้นเราจะสร้างอารมณ์ความรู้สึก อาการสภาพที่ดี ได้เก่งขึ้น จากนั้นครับ มันคือการที่เรารักษาทั้งหมดสภาพดีๆอารมณ์ที่ดีการอยู่ในกิจกรรมที่ดีการไม่เป็นทุกข์ การเข้าใจว่านี่แหละคือเรากำลังทำตัวเลือกนี้ทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไร รักษาความสนใจใส่ใจประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือความสนใจใส่ใจที่ ที่มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นที่นานพอยิ่งขึ้น วันแรกที่เราไปสนใจใส่ใจเตะฟุตบอล ความสนใจใส่ใจก็ระดับหนึ่งแต่วันต่อๆไปที่เราใช้ทั้งอารมณ์ความรู้สึกใช้ทั้งความเข้าใจนะครับ ที่ดีกับการเตะฟุตบอลยิ่งยิ่งขึ้นพลังความสนใจใส่ใจนี้ก็จะเพิ่มขึ้น คนที่เคยสนใจใส่ใจทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันสำเร็จให้มันนานพอบ่อยๆนะครับ ก็จะสามารถสนใจใส่ใจ กิจกรรมต่างๆตัวเลือกต่างๆบางทีอาจจะเป็น เป้าหมายเป็นความใฝ่ฝันของชีวิตก็ได้นะครับที่เราจะใช้พลังความรักความรู้สึกดีความสนใจใส่ใจที่ดีเนี่ยกับมันนะครับจากนั้นครับ ข้อที่ห้า ก็คือการเรียนรู้ การที่เรารู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้น การที่เราให้คุณค่า การที่เราให้ความสำคัญรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นสำคัญพร้อมกับรู้ว่า จะทำมันได้ดีได้อย่างไรนะครับทุกท่านครับทั้งหมดครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ อยู่กับความเป็นจริงโดยไม่เป็นทุกข์ข้อที่สอง เราเลือกเองครับกิจกรรมคุณภาพ เป็นตัวเลือกที่เราเลือกเองนะครับข้อที่สามก็คือในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึก ซึ่งเราฝึกได้ทำให้มันดียิ่งขึ้นได้อารมณ์อาการสภาพนะครับ ข้อที่สี่ เราพัฒนาพลังสนใจใส่ใจ ให้นานพอให้ถึงจุดซึ่งถึงจุดอะไรก็คือจุดที่เราจะเรียนรู้จุดที่เราจะรู้ว่าคนไปเต้นรำวันแรกไม่เก่งไปอ่านหนังสือวันแรกไม่เก่งนะครับไปทำงานวันแรกไม่เก่งไปฝึกทำส้มตำวันแรกไม่เก่งนะครับแต่เราจะเรียนรู้รู้ดีและทำได้ดียิ่งขึ้นเราเปิดร้านโดยคาดหวังผลกำไรกับการที่เราเปิดร้านส้มตำโดยที่คาดหวังว่าจะมอบ คุณภาพ ของการทานส้มตำที่ดีเนี่ยให้กับลูกค้า ความเจริญยั่งยืนของกิจการมันแตกต่างกันนะครับ เราเลือกได้ที่จะปรุงชีวิตที่เจริญอย่างยั่งยืน จุดแรกก็คือการไม่เป็นทุกข์นะครับ ตอนนี้เราอาจจะยังมีปัญหาเรื่องการเงิน มีปัญหาเรื่องสังคม มีปัญหาเรื่องความไม่พร้อม มีปัญหาเรื่องความเคยชินเดิมๆ นิสัยไม่ดีนะครับ หรือวังวนกรรมใดๆของเราก็แล้วแต่ แต่การที่เราลองไปทำการบ้าน ลองไปเริ่มสตาร์ทจุดนี้ของชีวิต บางครั้ง เราไปทุกข์โดยไม่จำเป็น เราไปดึงความทุกข์ในอดีต เราไปดึงความกังวลในอนาคตเนี่ย มาส่งผลให้พลังในการขับเคลื่อนของเราเนี่ย ตอนนี้มันไม่ดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่จะไปกระจ่าง ทั้ง ห้า ข้อถามว่าผมอัดวิดีโอนี้ไว้ไว้เพื่ออะไรก็คือ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งซึ่งดิ้นรน มาทั้งชีวิต หลงทางมาทั้งชีวิต มีจังหวะที่โหเป็นทุกข์เป็นทุกข์อย่างมาก เป็นทุกข์นานๆ แล้วมันก่อตัว เข้าใจไหมโอ้โห จุดสตาร์ทแรกก็คือ อยู่ในสภาพความเป็นจริงอะแหละเราจะเป็นทุกข์ไปทำไม อย่างอันที่สองนะครับ ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่างน้อยสุดเราอาจจะยังไม่มีความใฝ่ฝันที่แบบทรงพลังนะครับ ไม่มีเป้าหมายที่ทรงพลัง แต่ เราเลือกได้ที่เราจะเดิน เราเลือกได้ที่เราจะคุยกันให้มันดี เราเลือกได้ที่เราจะเข้าประเด็นสงบเย็นเป็นประโยชน์ จากนั้นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์อาการสภาพเนี่ยสำคัญมากนะครับ อย่าอย่าฟังผมแค่วิดีโอนี้นะ ลองไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆ ลองไปถามนักจิตวิทยาดูก็ได้ ลองไปหาอ่านหนังสือดีๆก็ได้นะครับ การเริ่มต้นจากอารมณ์ความรู้สึกที่ดีจริงๆ มีคุณภาพจริงๆ อารมณ์อาการที่ดีจริงๆ การฉลาดเซตทั้งอารมณ์และอาการสภาพให้ดีจริงๆเนี่ยโอ้โห มันจะ ขับเคลื่อนชีวิตได้ดีมากนะครับ คนเราเนี่ยข้อสี่เนี่ยสนใจใส่ใจได้นานพอเนี่ย เราไปทำอะไรประเดี๋ยวประดาวเนี่ย มันไม่ได้นะ เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ คนที่กว่าเขาจะกลายเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้ กว่าจะกลายเป็นอาจารย์เฉลิมชัยได้นะครับ พลังสนใจใส่ใจที่นานพอนะครับ คุณภาพของมันนะครับ คือบางตัวเลือกเนี่ย เราต้องสนใจใส่ใจให้นานพอ คนที่อ่านหนังสือนิดเดียวเนี่ย ยังติดเครื่องการอ่านหนังสือไม่ได้นะ แต่คนที่ใส่ใจสนใจนะครับ อ่านหนังสือทั้งที่ยังยังไม่เก่งอะแหละ ยังแบบยังไม่ติดเครื่องอะยังไม่ดีอะแต่เราใส่ใจสนใจ เราก็จะได้ประโยชน์จากการอ่าน เราก็จะได้ประโยชน์จากการฟูมฟัก นิสัยการอ่านที่ดี ให้กับตัวเราเองนะครับ ทักษะการอ่านที่ดีให้กับตัวเราเองเนี่ย เราก็ใช้งานมันได้ จากนั้นครับ การทำทั้งหมดครับ ประสบการณ์สอนเรานะครับ การเรียนรู้จากการทำจริง จากการพลาดจริง จากการทำได้จริงเนี่ย มันสอนเราหลายแบบนะครับ พลังที่เราจะนำมาเติมหลังจากนี้ อารมณ์ความรู้สึกที่ดีหลังจากนี้นะครับ เราเขียนได้เองทั้งหมดนะครับ อยากให้จดอยากให้เขียน ผมเองอัดวิดีโอนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสให้กับตนเองในการเจอหน้าใคร แล้ว เราจะมาคุยกันว่า เรามาร่วมกันเจริญอย่างมั่นคงดีกว่า อย่างเช่นอาจจะมีคนมาชวนผมว่า เออ เราไปทานข้าวด้วยกันนะ เราไป เล่นด้วยกันนะ เราไปเที่ยวด้วยกันนะ มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสภาพของช้างขี้ขี้ตามช้าง สภาพที่เรา ไปกิจกรรมที่มันไม่ได้มีคุณภาพนะครับ แต่การที่เรามากระจ่างทั้งหมดร่วมกันเพื่อก้าวไปสู่การเจริญอย่างยั่งยืนเนี่ย ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าจะ ตอบโจทย์ชีวิตมากกว่านะครับ ลองดูสภาพชีวิตท่านเองนะครับ ลองดูสภาพสังคมสภาพโลกนะครับ ไปดูสภาพของคนที่ไม่ลักษณะช้างขี้ขี้ตามช้างนะครับ วันนี้เนี่ย ตัวเลือกของเรานะครับ เอ้ย เรามีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหม เราไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะว่ามีคนที่อาจจะเคยจนมากกว่าเรา มีคนที่อาจจะยังไม่รวย แต่เขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ เออ ไม่ต้องเป็นทุกข์ ต่อไปตัวเลือกของเราก็คือเราจะไปพัฒนาการออมให้ดี เราจะไปหาเงิน การหาเงินคืออะไร เก็บหอมรอมริบ มีโอกาสมาคว้าเอาไว้ ไม่ใช่บอกว่าเออ รอ รอการลงทุนครั้งใหญ่ไม่ต้องนะครับ อะไรที่มันเป็นการเพิ่มมูลค่า ค้าขายเล็กๆน้อยๆ ทำไปเถอะ มันเป็นการพัฒนาทักษะฝีมือเนาะ โอเคไหมครับ นั่นแหละคือตัวเลือกของเราจากนั้นเนี่ย ภูมิใจในตนเองที่ได้ไปเริ่มไปทำ ตัดอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ไม่ ไม่ภูมิใจไม่พอใจนะครับ การน้อยเนื้อต่ำใจตัดไปให้หมด อารมณ์ความรู้สึกที่ดีกับการหาเงินกับการหาเงินเล็กๆน้อยๆกับการออมเงินได้แม้เพียงเล็กน้อย เคยมีคนสอนนะครับว่าถึงแม้จะเป็นหนี้มหาศาลล้นพ้นตัว แต่ก็อย่าทิ้งการออม ผมเองก็ไม่เคยทำนะครับ อันนี้ท่านก็ต้องลองไปไปนึกเอาเอง ก็คือเป็นหนี้แหละ เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับ แต่ก็ยังสอนว่าต้องมีการออมนะครับ วันนี้มีเสียงรบกวนอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ จากนั้นครับ การที่เราไม่ประเดี๋ยวประดาว ไม่สักพักออมเงินได้สักพักหนึ่งต้องดึงมาใช้นะครับ เงินออมเนี่ยมันมีออมระยะยาว ออมระยะปานกลางระยะสั้น ไอออมไว้ระยะยาวเนี่ยอย่าไปเอามาใช้นะครับ ออมเพื่อเป็นเงินทุนสำรองเนี่ยเออเอามาใช้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ จากนั้นครับ พอไปถึงจุดที่ เราใส่ใจได้นานพอจดมันออกมาเลยครับ ข้อเรียนรู้ของเรา เทคนิควิธีทริคที่จะไปเติมเต็มในข้อหนึ่งแล้วดึงมาใช้กับทุกข้อนะครับ ทริคที่จะเติมเต็มในการ มีตัวเลือกที่คมชัดยิ่งยิ่งขึ้น เขียนแผนผันตัวเลือกเออเพื่ออะไรอย่างเช่น เราต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้เราต้องเริ่มทำอะไรบ้าง ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาฝันแบบไกลๆนะครับ แต่ฝันไกลแค่ไหนก็สามารถปักหมุดกลุยทางสู่เป้าหมายได้ การเรียนรู้วันแรกพลังแห่งการเรียนรู้ รสชาติของการเรียนรู้ รสชาติของการที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มีคุณภาพ แรงสั่นสะเทือนที่ดียิ่งขึ้นเนี่ย มันไม่เท่าไหร่นะ แต่คนที่แบบจดแล้วทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนมันงอกงามอ่ะมันก็เหมือนกับ รางวัลหลังจากที่คริสเตียโนโรคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้พบ ในวันที่ทักษะฟุตบอลของเขาเนี่ยมันเป็นเชิงลึกอะนะครับ รางวัลที่อาจารย์เฉลิมชัยได้รับนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าคนเราขึ้นอยู่กับใจ ถ้าใจเรามันอ่อน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็อ่อนนะครับ ใจเรามันเข้มแข็งมันพัฒนามันก้าวหน้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะ ยอดเยี่ยมแข็งแกร่งพัฒนาก้าวหน้านะครับ ซึ่งคำว่าใจที่มันหล่อหลอมไม่ใช่ว่าใจตอนนี้นะครับ มันคือตอนนี้ที่เราจะได้ไปสัมผัสจริงๆ ผ่านกิจกรรมนะครับ ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องอารมณ์ดีตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราจะแก้มันยังไงต่างหาก เราจะฝึกมันยังไงต่างหากนะครับ แปลว่าอะไรครับ มันคือชั่วโมงบินครับ โอ้โห นักบินที่บินมานานนะครับ ค่าจ้างสูงกว่านะครับ เช่นเดียวกันครับ ชีวิตของเราครับ จะเป็นกี่ข้อก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ห้าข้อของผมนี้นะครับ เพื่อ เริ่มต้นชีวิตให้เจริญอย่างมั่นคง ชีวิตที่ อะไรนะ แบบมีชั้นเชิง ไอ้น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ บางทีเนี่ย การไม่เจริญ อย่างยั่งยืนเนี่ย อย่างมั่นคงเนี่ย บางทีมัน โอ้โห มันส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มันคือหายนะเลยนะ โอเคไหมครับ บางที บางทีเนาะ ไม่ได้ไป ไปวิจารณ์อะไรนะครับ เพราะว่าผมก็หลงวิจารณ์มาเยอะแล้วในหลายวิดีโอ แต่วิดีโอนี้เนี่ย มันเป็น จะเรียกว่าทฤษฎีก็ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ แต่คนที่เอาปฏิบัติไปปฏิบัติจริงๆ ไปเขียนจริงๆ ไปตกผลึกออกมาจริงๆ เข้าถึงคุณค่าเห็นความสำคัญ ของ ภพชาติที่เกิดมาเป็นคนในครั้งนี้เนี่ย โอ้มันมีค่ามากจริงๆนะครับ แล้วการที่ได้มาเจอตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ไปเสริมคุณค่าของท่านก็ได้ ไม่มากก็น้อย ก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับ ขอบคุณมาก